แม่อายสบายดีครับ หากนี่เป็นเตื้อแรก ที่เราได้มาเจอกัน จะด้วยความบังเอิญ ความตั้งใจ หรือโชคชะตาก็ตามที ผมเขียนบันทึกข้อความ ใส่ลงในขวด แล้วปล่อยไหลไปกับสายน้ำ จะไหลไปที่ไหน ต่างใด จะหยุดลงเมื่อใด บ่มีใครฮู้ หากขวดใบนี้ ได้ลอยมาหยุดอยู่ตรงหน้า เราจะพอ แล้วปล่อยไหลผ่านไป หรือจะหยิบขวดใบนี้ขึ้นมา แล้วเปิดอ่านข้อความข้างใน ข้อความในขวด จะถูกหรือบ่โดนจริตไข ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่เปิดอ่าน แต่นั่น อาจบ่ใจ้สิ่งสำคัญ เต้ากับการได้เปิดอ่านข้อความ ก่อนได้ตัดสินใจ ข้อความในขวด ถูกเขียนขึ้นที่อำเภอแม่อาย ปี 2564 จากชายวัยใกล้ชราคนหนึ่ง ที่ฮ้องตัวเก่าว่าที่นี่แม่อาย ชอบออกเดินทางทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ กับเปื้อนเก่าสี่ล้อ อีซูซุบัดดี้ อายุกว่า 30 ปี ที่ตอนนี้ถูกฮ้องว่าโคโลคุง สองขาสี่ล้อ กับการเดินทางที่ไร้รูปแบบ บ่มีแบบแผน มีเพียงความบังเอิญ กับความคิดเติงหา สองสิ่ง ที่ปาสี่ล้อหมุน สองขาก้าว ในกู้วันหยุด ย้อนไปเมื่อสัก20 กว่าปีก่อน ตอนผมย้ายมาอยู่แม่อายใหม่ๆ ความฮัก ความใส่ใจสนใจในแม่อาย ยังถือว่ายังมีน้อยอยู่ กระทั่งอยู่มาเมิน เข้าปีที่ 12-13 ผมเริ่มสังเกตหันถึงความเปลี่ยนแปลง ที่ค่อยๆคืบคลานเข้าหาแม่อาย จากการสัมผัสของตัวเก่า ที่มักแฝงตัวอยู่กับธรรมชาติ และจากคำบอกเล่า ของคนในชุมชน
กี่ไร่ครับ
จึงทำให้ฮู้หัน
9ไร่
ในหลายๆสิ่งที่เปลี่ยนไป
ระยะกันกี่คนครับนี่ ของแม่เขาอะ คนเดียวเนี่ย คนเดียวเก้าให้ โอ้
ก๋านเปลี่ยนแปลงตี้เดินเข้าหาจ๊าๆ อาจทำหื้อเฮาบ่ตันได้ตั้งตั๋ว อาจทำหื้อเฮาขาดความสนใส่ใจ๋สิ่งของตี้อยู่ใก้ มาฮู้ตั๋วเก่าแหมกำ หลายสิ่งหลายอย่างตี้เกยอยู่ใก้ ก็ได้เลือนหายไปแล้ว และอาจจะบ่มีวันปิ๊กมาเหมือนอย่างเก่าอีกต่อไป สะพานสุขสนธิ ขัวข้ามน้ำแม่กก เป๋นตี้ฮู้จักกั๋นดีในจื้อขัวต้าตอน เป๋นนึ่งสถานตี้ตี้มักถูกหยิบมาเป๋นหัวข้อ สุขเมื่อวันวานในวงสนทนา หลายเรื่องเล่าจากหลายคน ถูกถ่ายทอดออกมาจากประสบการณ์ ตี้มีตึงภาพรอยยิ้ม ความเศร้า และความสนุกสนาน บนความต่างของเรื่องเล่า มีเงาของความกึ๊ดเติงหาเหมือนกั๋นอยู่ สายน้ำแม่กก สายใยแห่งชีวิต สองฝั่งตี้เต๋มไปด้วยผืนป่า เสน่ห์หาดทรายขาว สายน้ำใส และแพไม้ไผ่ มักถูกหยิบขึ้นมาเล่าสู่กั๋นฟัง พร้อมดวงต๋าตี้ดูมีความสุขเป๋นประกาย กองฮิมกก คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว และเกสต์เฮาส์หลายสิบหลัง ก้าข้ามขัวขัดแต๊ะ คนละ 50 สตางค์ ปี๋ใหม่เมือง เสน่ห์น้ำแม่กกยังตราตรึง คนจากแม่อายฝั่งไชยปราการจ๋นเถิงเจียงดาว ก็ยังต้องเกยมาลงเล่นน้ำปี๋ใหม่กั๋นตี้นี่ ลำน้ำแม่กกตี้กว้างใหญ่ จะดูน้อยไปถนัดต๋า เมื่อเจอเข้ากับคลื่นมหาชน ตี้ต่างปากั๋นมาสัมผัสมนต์เสน่ห์ สายน้ำใสจะก๋ายเป๋นสีดำ เมื่อมายืนผ่ออยู่บนขัว จะเห็นก้าหัวดำกิ๊ก เต๋มลำน้ำแม่กกนั่นเอง สายน้ำแม่กก สายน้ำแห่งชีวิต กับเรื่องเล่าความทรงจ๋ำหลากหลาย เป๋นเรื่องเล่าตี้ดูมีความสุขจากคนเล่า แต่เป๋นเรื่องเศร้าของคนตี้ได้ฟัง ก๋านเปลี่ยนแปลงตี้แอบเข้ามาจ๊าๆ มักเข้ามาต๋อนตี้เฮาบ่ตันได้ระวัง ทุกคนมีส่วนร่วมในก๋านใจ๊ บ่ทางใดก็ทางนึ่ง เต้ากับว่าเฮาทุกคนมีส่วนร่วมในก๋านทำหื้อเกิดก๋านเปลี่ยนแปลง ทั้งทางตรงและทางอ้อม ผมมีกำถามเกิดขึ้นในใจ๋ ว่าเยียะหยังเถิงป่อยหื้อเป๋น ป่อยหื้อเหลือเพียงเรื่องเล่า จะดีกว่าก่อ หากเรื่องเล่าดีงามตี้เกยหัน เกยได้ฟังมา จะปรากฏอยู่ตรงหน้า และรายล้อมรอบตั๋วผมในเวลานี้ ถึงแม้ว่า วันนี้เฮาจะยังผ่อหันความงดงามนั้นอยู่ แต่ก็เป๋นความงดงามเพียงเสี้ยวส่วนนึ่งของอดีต ตี้เกยหันเกยได้ฟังมา เยียะหยังความสุข เสียงใค่หัว จึงมีพื้นที่อยู่เพียงแค่ในอดีต ดูละครแล้วย้อนดูตั๋วเก่า เฮาจะเล่า จะฮักษาความดีงามแบบไหนอย่างใด หื้อคนในอนาคตได้ฟัง ได้ภูมิใจ๋ ข้อความในขวดตี้ได้หันมาทั้งหมดนี้ หากคนในอนาคตได้เปิดอ่านแล้ว และยังมีความฮู้สึกว่า ยังเป๋นข้อความเรื่องเล่าบนความเศร้าเหมือนกั๋นอยู่ คนในปัจจุบันตี้จะก๋ายเป๋นคนในอดีต ก็คงต้องยอมรับร่วมกั๋น ตี้ต้องเถิงวันเดินเข้าสู่หลักประหารความทรงจ๋ำดีงามจากคนในอนาคต